ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยค่ะ จ้อจ้อจ้อ blah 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 เป็น โรแมนติก love reading นะคะ เป็น random นั่นแหละ ไม่ต้องเลือกไพ่ น้อมรับพลังงานนี้เป็นของเราไปเลยนะคะ ว่าด้วยเรื่องของ หัวใจที่มี อารมณ์โรแมนติกแสนหวานกับเรานะคะเอ้ยมาดูกันนะ <coughs> มาดูกันนะ ว่าด้วยเรื่องอารมณ์โรแมนติกที่มีความรักหวานๆกับเราอะนะคะ หวานโรแมนติกของเขาอะในใจของเขานะ เขา อารมณ์ของเขามันเหมือนประมาณว่า ขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยแน่ใจอะไรบางอย่าง เพราะว่าตอนนี้เขาคิดถึงเราหนักมาก เขาคิดถึงเราหนักมากนะ ยัง move on จากเราไม่ได้ ยังมีเราอยู่ในใจ แล้วก็มีความ ต้องการเราค่อนข้าง มาก มากถึงมากเลยทีเดียว ในอารมณ์ของเขาตอนนี้เครียด เครียดแม่หมอมองว่าเขามีสภาวะตึงเครียดแล้วก็เป็นสภาวะของความที่ จิตตกเพราะว่าเขา ไม่มีความมั่นใจในไม่มีความ แน่นอน กับการแสดงออกหรือกับการที่จะ take action ในเรื่องของความรักกับเรา แต่เขาอ่ะก็มีความผูกพันกับเรามากๆ ผูกพันลึกซึ้ง ลึกจนไปถึงแบบประมาณว่า ก็อยากมีอะไรกันกับเรา อยากมี 18 บวกกับเรา หรือว่าถ้ามี 18 บวกกันไปแล้วก็คือเขาผูกพันแล้วก็ผูกมัดกับเรา ตราตรึงไว้กับเราแบบ เชิงแบบ ต้องการเรามากๆ แต่หน้าที่ภาระหน้าที่ มันอยู่เหนือหัวใจ เขาต้องทำหน้าที่ของเขาหน้าที่ของเขาไม่ว่าจะ เป็นอะไรก็ตามแต่คือเขาต้องทำหน้าที่อยู่เหนือหัวใจและหัวใจของเขา โทรมมากเพราะว่าเขาคิดถึงเรา เขาคิดถึงเรามากๆแล้วเขาส่องเราหนักมาก ส่องหนักมากเลยส่องส่องส่อง ตั้งแต่เขาได้รู้จักกับเราเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย เขามีแต่ความทุกข์ ทุกข์ระทมตรมใจที่คิดถึงเรา และเอาเราออกจากหัวไม่ได้ และหนักขึ้นทุกวันทุกวันในเรื่องเชิงของ18บวกกับเรา อยากมีคอมมิตเมนต์กับเราแบบซีเรียสจริงจัง อยากมาหาเราโดยอิสระ ถ้าวันไหนที่ส่องแล้วไม่ได้เจอเราหรือเราไม่ได้ลง story อะไรมันก็เหมือนแบบ รู้สึกขัดใจ มีความหึงหวงที่เราไปคุยกับคนอื่น แล้วก็วุ่นวายใจคอยส่องแต่เราคอยมองแต่เราอยากรับรู้เรื่องราวของเรา คอยที่จะได้เจอหน้า กับเราได้พัฒนาความสัมพันธ์อยากจะเห็นหน้าเราในทุกๆวันอาจจะเป็นทางโลกโซเชียล ก็ได้ถ้าเจอตัวจริงๆตัวเป็นๆไม่ได้ มันมีความกังวลกระวายใจทำงานไม่มีความสุขทำงานไม่สนุก ทำงานก็ทำไปอย่างนั้นแหละเพราะว่า สมองเขามีแต่เราอยู่ในหัวเขาอะเขาเอาเราออกจากหัวไม่ได้เลย มันเป็นความรักที่ทุกข์ระทมขมขื่น ที่เขาคิดถึงเรามากแล้วมาหาไม่ได้อะไรประมาณนี้เขาได้แต่เก็บเราไว้ในใจถึงแม้ว่าเขาอยากจะหยิบยื่นความรักหรือมิตรภาพอันดีงามเพื่อให้มันมีความมั่นคง ในความรักอยากจะเปิดเผย ความรู้สึกที่อยู่ในใจอยากจะบอกรักอยากจะ take action ในเรื่องของความที่เปิดเผยเป็นแบบ ชัดเจนน่ะถึงแม้ว่าเขาอยากจะทำอย่างนั้นมากแค่ไหนเขาก็ยังทำไม่ได้ในตอนนี้เขาก็ได้แต่ คิดอยู่ในใจ คุณอยู่ในใจของเขาตลอดเวลานะ เขาคิดถึงคุณพลังงานความคิดถึงคุณ มีมากที่สุดมีมากอยู่ มากๆเลยคิดถึงคุณมากๆและคิดถึงคุณในเรื่องของความที่แบบอยากที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่อยากให้คุยกับคนอื่นด้วยมีความหึงหวง เขา รักและคิดถึงคุณมากๆในตอนนี้ เครียดมากมันเป็นพลังงานแห่งความเครียดมากณตอนนี้เขาอยากมีเราอยาก จะอยู่กับเราสองคนอยากมีเราอยู่ในชีวิต ไม่อยากห่างไปไหน เขาจินตนาการถึงเรา จินตนาการเมื่อแบบถ้าเกิดเราเขาจินตนาการถึงเรื่อง18บวกนะก็จะจินตนาการในเรื่องของความที่มีความสุขมากที่สุดแต่ถ้าจินตนาการถึงเรื่องของความที่แบบว่าอยากจะ take action ก็คืออยาก จะมีความสุขร่วมกับเราอยากมีเราอยู่ในชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนตายาย พื้นที่เล็กๆเขามีจินตนาการมีฝันหรือถ้าเกิดเขานอนหลับฝันเขาก็จะฝันถึงแบบได้รักกันกับเราแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ฝันเขาจินตนาการหรือเขามีความฝันที่อยากจะอยู่กับคุณน่ะอยู่กัน2 ต่อ 2มีพื้นที่เล็กๆแล้วก็อยากได้มาหาคุณแล้วก็มานอนกอดคุณ ตอนนี้เขาอยากอยู่กับคุณมากๆเขาคิดถึงคุณมากๆเขาอยากนอนกอดคุณคุยกันเล่นกันไม่จำเป็นต้อง18บวกกันอย่างเดียวรักคุณอย่างจริงใจ ตอนนี้เขา แย่มากยิ่งไม่รู้ยิ่งแบบ มันเหมือนกับห่างกันไปทุกทีเขาอยากมีเรื่องมหัศจรรย์วาร์ปมาหาคุณเลยได้เป็นแฟนคุณเลยจูงมือกันไป ที่ไหนที่ไหนก็ไปด้วยกันสองคนตายายประมาณนี้นะเขาอยากจะมี เราอยู่ในชีวิตโดยที่ ไม่ต้อง มีข้อแม้ใดๆทั้งนั้น เขารักและคิดถึงเรามากๆตอนนี้เขาเครียดมาก เครียดเพราะว่าเขาคิดถึงคุณแล้วเขา take action อะไรยังไม่ได้ในตอนนี้ เขาอยากดูแลคุณจริงๆนะเขาเป็นห่วงคุณจริงๆเขาอยากเอามือมาลูบแก้มลูบหน้าลูบใบหน้าของคุณ <coughs> ให้กำลังใจคุณ แต่สิ่งที่ทำได้คือ เขาไม่สามารถ บอกความรู้สึกนั้นได้เขาเป็นห่วงคุณแต่เขาไม่สามารถ บอกความรู้สึกนั้นได้ เขาอยากที่จะ ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไป take action กับคุณ ถ้าคุณพร้อมที่จะเดินไปกับเขาขอให้คุณส่งสัญญาณตอนนี้เขาทำได้แค่ ก็ อยู่กับตัวเองแล้วก็ยิ้มสู้ไปแต่ว่าการที่อยู่กับตัวเองยิ้มสู้ไปเนี่ยในใจเขาเป็นทะเลใจอ่ะเป็นคลั่งรักคิดถึงแต่คุณเจ็บปวดทรมานที่แบบ คิดถึงคุณอ่ะแล้วก็ค้นแล้วก็ส่องดูคุณตลอดเวลาเหมือนคนบ้า นะเขาอยากมาหาคุณเขาอยากเดินทางมาหาคุณ เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณอยากได้พูดคุยกับคุณแล้วก็อยากไปไหนต่อไหนกับคุณหรืออยากไป เวลาเขาทำงานแล้วเขาไปติดต่อดีลงานเนี่ยเขาอยากมีคุณไป เคียงข้างไปกันอย่างเงี้ย หรือว่าเขาก็อยากมาอยู่ในชีวิตของคุณ ด้วยนะคะ เวลาที่คุณหรือเขาป่วยเนี่ย ก็อยากจะแลกกันดูแลอยากจะดูแลกันและกันอย่างที่แม่หมอบอกมีความรู้สึกว่าเขาอยากอยู่แบบ ตายายอ่ะ <laughs> อยู่กันแบบสองคนตายายนะ มันเหมือนมีความรู้สึกแบบนี้นะ ตอนนี้นะเขากำลัง วางแผนวางโปรเจกต์อยู่ แต่ว่ามันก็ต้องทำงานก่อน ทำหน้าที่ก่อน นะ ถ้าเขาว่างจากหน้าที่การงานหรือเขาสะดวกแม่หมอมองว่าเขาจะมาอย่างแน่นอน เขาจะมาหาคุณคือมันเป็นประมาณว่า มัน move on ไม่ได้ move on จากคุณไม่ได้มาแน่นอนเขาต้องทำอะไรสักอย่างแน่นอนเพื่อความสัมพันธ์นี้ตอนนี้เขาทั้งเหงามาก แล้วก็คิดถึงคุณมากคิดหนักคิดวิตกกังวลคิดมากๆในเรื่องของ ความรักที่มีต่อคุณนะคะ ในตอนนี้ ความรู้สึกลึกๆที่เขา มีอยู่ในใจของเขานะคะ เขาติดตามคุณนะเขาอยากได้เมสเสจจากคุณ เขาอยากได้พูดคุยกับคุณ เขาอยาก พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณทางเมสเสจนะเขาอยากจะสอบถามคุณเขาอยากจะถามคุณนู่นนี่นั่นเขามีเรื่องหลายๆอย่างที่จะพูดคุยกับคุณมีเรื่องหลายอย่างที่จะ คุยกับคุณถามคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะแบบ ทำมันได้อะที่จะได้อยู่กับคุณเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมันเศร้าเหลือเกินมันตอนนี้เขาอยู่คนเดียวแล้วเขารู้สึก เศร้าอ่ะมันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลยมันหงอยมันเหงามันเศร้าใจอ่ะเวลาไม่มีคุณมันเศร้าอ่ะพลังงานมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่อ่ะนะ เขาก็เลยสื่อสารกับคุณทางจิตวิญญาณ สื่อสารกับคุณทางจิตวิญญาณด้วยความ เศร้าๆเหงาๆหงอยๆไปอะไรประมาณนี้นะคะ คิดถึงคุณมากๆ เขามีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณกับเขาจะได้รักกัน เขาจะเป็นคน เริ่มต้นก่อนในความสัมพันธ์นี้ เขา อยากรู้ว่าคุณพร้อมที่จะเดินไปพร้อมกับเขาไหม โดยที่แบบไม่ต้องกลัวอะไรได้อยู่กันสองคนไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืนจะได้อยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็คิดเขาก็ฝันที่จะได้เดินทางร่วมกันกับคุณ เพราะเขารักคุณ เขาเสียใจนะ ที่ตอนนี้เหมือนกับว่า หนึ่งมาหาคุณไม่ได้สองติดต่อคุณไม่ได้ นะ สาม ตามใจคุณยังไม่ได้ มันแม่หมอมีความรู้สึกแบบนี้เขารู้สึกเสียใจนะเขาอยากตามใจคุณเขาอยากแบบ เนี่ยอยากใช้เวลาด้วยกันสองคนเขารู้สึกเสียใจที่เขามาหาคุณไม่ได้ติดต่อคุณไม่ได้ใช้เวลาร่วมคุณกับคุณไม่ได้ตามที่เขาฝันไว้นะเขาก็เสียใจนะตอนนี้เขาต้องเก็บความรู้สึกหรือต้อง แบบ แบกความรู้สึกนี้ไว้เบื้องหลัง นะถึงแม้ว่า ภายในใจของเขาจะรักคุณมากแค่ไหนก็ตามเขาไม่มีทางเลือก เพราะว่าเขาต้องทำหน้าที่อยู่เหนือหัวใจนะเขาก็อยากจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรักและตอนนี้เขาก็รอเวลาที่จะได้ take action ในเรื่องของความรักกับคุณ เป็นแบบคู่รักกันจริงๆเป็นคู่รักแบบเปิดเผยสถานะได้ด้วยนะเขาซีเรียสจริงจังกับคุณ ถึงขนาดนั้นเลย ตอนนี้เขาอยากทำอะไรกับเรามากที่สุดแบบ โรแมนติก love แบบ คนรักที่คนรักเขาทำกัน เขาอยากทำอะไรกับคุณมากที่สุดนะที่คนรักเขาทำกันแหละนะ เขาอยากจะพบผู้หลักผู้ใหญ่นะ เขาอยากจะประมาณว่าเขาไม่อยากแอบคบกันกับคุณเขาไม่อยากแอบรักคุณเขาไม่อยากจะต้องมาแอบ เขาอยากจะไปสู่ขอกับผู้ใหญ่นะ ให้แบบว่าให้ ถูกขอ ถูกสู่ขอแบบถูกต้องตามประเพณี นะ ไม่ให้เสียชื่อเสียงอยากจะสร้างครอบครัว จริงๆนะอยากจะ มีชีวิตอยู่ด้วยกันกับเราอยากจะมอบ ของขวัญของรางวัลและเพราะว่าตอนนี้เขา แบบรู้สึกจริงจังกับคุณมากๆ เขาอยากจะ มีความแบบ ได้ take action กับคุณในเรื่องของความที่ซีเรียสจริงจังนะอยากจะไปสู่ขอกับผู้ใหญ่นะโดยการมีข้าวของเงินทองและเครื่องมั่นหมาย ความรู้สึกแบบ ซีเรียสจริงจังกับเรามากๆอ่ะคุณ นะ มันไม่ใช่แค่เรื่อง18บวกหรือเรื่อง อันนั้นอย่างเดียวอะนะมันเป็นความที่อยากอยู่ด้วยกันจริงๆ มันมีพลังงานที่อยากอยู่ด้วยกัน แบบเป็นสองตายายอะสองตายาย <laughs> สองตายาย เนี่ยเขาอยากเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ให้คุณเคลียร์ด้วยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์ให้หมดเลยนะ ให้มีแต่พลังงานที่แบบ ไม่ให้มีมลทินโอ้ไม่รู้สิแม่มองว่าอย่างนี้นะ <coughs> แล้วก็แบบว่าให้ใสสะอาดอะนะเขาอยากคบกับคุณแบบเปิดเผยนะมีการสู่ขอ กับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ข้าวของมั่นของหมายของแบบสินสอดทองมั่นแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างให้ขาวสะอาดนะ อยากให้คุณมีความสุขหรืออยากจะมีความสุขกับคุณ นะ ได้มีการได้มีแผนที่อยากจะได้อยู่กับคุณอย่างฉันสามีภรรยานะร่วมหลับนอนด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอดทุกโมเมนต์นะคะเขามีฝัน เขา plan ฝันไว้แล้วนะ เขา plan ฝันไว้แล้วตอนเนี้ยเขา plan ฝันไว้แล้วว่า อยากจะ take action แบบนี้อยากจะทำกับคุณแบบนี้ <coughs> สิ่งที่เขาอยากจะทำก็คืออยากได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามประเพณี อย่างจริงจังเขามีแผนอยากจะสร้างแผนอะไรไว้กับคุณอยากจะดูแลคุณเขาอยากดูแลคุณแล้วก็อยากได้โอบกอดคุณในฐานะที่เป็นสามีภรรยากันอย่างจริงแท้ แน่นอน จริงๆได้แบบ เนี่ยคุณดูภาพนี้สิมันเป็นความรักที่แบบซีเรียสจริงจังอ่ะเป็นความรักที่แบบจริงใจ มากๆเลยมันไม่ใช่จะเรื่อง18บวกอย่างเดียวนะมันเป็นความรักที่อบอุ่นจริงๆนะที่เขามีต่อคุณเขาก็เฝ้าอธิษฐานนะเขาก็เฝ้าอธิษฐานกับ ดวงจันทร์ดวงดาวอะไรต่างๆนะเขาอยากได้มีความสุขกับคุณจริงๆนะ ก็อยากจะมีช่วงเวลาที่อยู่กับคุณ ในทุกช่วงเวลาแม้กระทั่งอาบน้ำนะเขาอยากจะอาบน้ำให้คุณว้าว <laughs> มีการอยากอาบน้ำให้คุณก็คือแบบอยากใช้เวลาร่วมกันกับคุณนั่นแหละ นะอยากใช้เวลาร่วมกันกับคุณไม่ว่าจะหลับหรือตื่นอะไรอย่างเงี้ยได้นอนด้วยกันอะไรแบบนี้ไหนคะ มาดูซิว่า เขาอยากบอกอะไรคุณ ด้วย Talk about me inside นะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกในเรื่องของความรักแบบรักโรแมนติกนะ รักโรแมนติกหวานแหววนะเขาอยากจะบอกอะไรคุณ เพิ่งรู้ตัวเองว่ารักเธอมากกว่าสิ่งใด คุณน่ะคือคนที่ใช่นะ อยากโอบกอดเธอเหลือเกิน ฉันอยากโอบกอดเธอน่ะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ take action ได้ในเรื่องของความที่แบบว่า ในฐานะอะไรก็ได้อะแต่ว่าไปต่อกับฉันได้ไหมอะนะ แบบ อย่าพึ่งแบบเงียบไปเลย มันเหมือนสถานการณ์ที่มันเงียบหายไปอะเขาก็อยากจะไปต่อกับคุณนะ ในฐานะอะไรก็ได้นะ ในทุกๆวันนะ ฉันเฝ้าที่จะได้รอคอยที่จะได้พบเธอ พบเจอกับคุณนะว้าว ในทุกๆวันด้วยนะ ก็อย่างที่แม่บอกหมอทายไปข้างต้นว่า เขาทำงานไม่ได้เป็นสุขอะในหัวเขามีแต่เราเฝ้ารอคอยที่จะได้พบเจอ แล้วก็ส่องเรา ตลอดเวลานะคะ แค่ได้เห็นหน้าหัวใจ ฉันมันก็สั่น ว้าว ฉันพบความงดงามของคุณได้จาก รอยยิ้มของคุณ คุณมาเติมเต็มหัวใจของฉัน ฉันรักคุณหมดใจ ยิ่งห้ามใจก็ยิ่งหลงไหล ว้าว ฟินเวอร์ เวอร์วัง รักเธอเท่าฟ้าเลยนะ ความสุขของฉันน่ะก็คือคุณรู้ไหม คุณน่ะทำให้โลกของฉันน่ะสดใสเหลือเกิน คุณคือรักแท้ของฉันนะ ฉันรักคุณจริงๆ แบบซีเรียสจริงจัง ฉันกลัว ปฏิเสธความรักแต่ฉันก็รักเธอซะงั้นประมาณนี้นะคะ ก็เป็นประมาณแรนดอมนะ ในเรื่องของความรักที่โรแมนติกที่เรามีต่อเรา เขาไม่ได้ต้องการแต่เรื่องของ เรื่อง 18 บวกเรื่องบนเตียงอย่างเดียวนะคะ เขาต้องการความรักความอบอุ่นที่ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจริงแท้แน่ ถูกนะคะ อยากจะอยู่กันเป็นครอบครัวที่มีสองคนตายายไปด้วยกันทำอะไรด้วยกันนอนด้วยกันอาบน้ำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีโมเมนต์ที่แบบว่าเป็นรักโรแมนติก love กับเรานะคะ ก็จบไปนะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอนะ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จอจอจอบลาบลาบลา